ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ Tissot เนี่ยเอาจริงเอาจังกับการทำนาฬิกาไซส์เล็กมากๆนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาได้ส่ง Tissot Seastar 1000 Quartz Chronograph ในไซส์ 38 มิลออกมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น chronograph ที่กันน้ำได้ระดับ 300 เมตรนะเพื่อนๆ ซึ่งแบบโหไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับนาฬิกาไซส์เล็ก chronograph นะครับแล้วก็มีระบบจับเวลาที่มันต้องกดปุ่มอะไรแบบนี้ซึ่งแบบปกติมันจะต้องกันน้ำประมาณสัก 5 บาร์ 10 บาร์นี่ก็ยังเก่งแล้วนะครับแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยยังคง DNA ของความเป็น Seastar ได้อย่างครบถ้วน ก็คือเป็นนาฬิกาดำน้ำดีๆเรือนนึงนี่แหละที่ดันจับเวลาได้นิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับวันนี้มาลง detail กันว่าเรือนนี้เป็นยังไงนะครับเรือนนี้ต้องบอกว่าเทพมากๆเลย อันดับแรกมาดูหน้าปัดกันเลยนะครับตัวหน้าปัดเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่ามันจะดูแบบมี detail อะไรให้พูดถึงเยอะนะ แต่ว่าพอนาฬิกาตัวจริงมาส่งปั๊บเนี่ยต้องบอกว่าโอ้มันมีอะไรหลายอย่างมากๆที่แบบเขาตั้งใจใส่เข้าไปให้มันดูมีความแตกต่างกันหลายจุดนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยจะเป็นแบบ gradient ด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีเข้มๆนะครับ แล้วก็มีความแบบมี metallic ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่ sunburst นะ มันเป็นแบบเหมือน metallic ที่อยู่ตรงกลางที่จะสว่างหน่อย แล้วก็ไล่เฉดมาด้านนอกที่มันดูเข้มๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยคือตัว sub-dial เขาเนี่ยมันจะมีลายเหมือนแบบเป็นยางถนน เป็นพื้นยางแบบยางมะตอยอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นมันก็จะดูขรุขระขรุขระหน่อย ซึ่งบางมุมก็จะดูเหมือนแบบเป็นลายทะเลอะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็ดูเท่ดีนะครับ เป็นแบบ sub-dial เล็กๆ ที่มันมี detail มาแจมอยู่ด้วย ปกติพื้นที่เล็กขนาดนี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้ลวดลายแบบนี้กันนะครับ เขาก็จะใช้ลายแบบเป็นลายวงกลม เป็น circular pattern ให้มันดูทำง่ายๆหน่อย แต่อันเนี้ยมันก็จะมีความขรุขระเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งก็เก๋ดี โดยที่ตัว sub-dial เนี่ยด้านล่างจะเป็นเข็มวินาทีนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะกระดิกแบบเล็กๆน้อยๆเลย ซึ่งตรงนี้หลายๆคนที่ไม่ชื่นชอบเข็มของควอตที่มันกระดิกและชัดอะตรงนี้จะช่วยได้มากนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นหน้าปัดเล็กๆปั๊บเนี่ย บางทีเวลาเรามองแค่แป๊บเดียวอ่ะ เราจะไม่ทันสังเกตเลยว่ามันเดินอยู่อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ถือว่าคนที่ชอบเข็มกวาดเนียนๆ ไม่อยากให้เห็นเข็มกระดิกชัดๆ อันนี้ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะ ส่วนช่องด้านซ้ายกับด้านขวาเป็นตัวจับเวลานะครับ ก็ด้านซ้ายเนี่ย30 นาที ด้านขวาเนี่ยก็ 12 ชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นระบบจับเวลาที่ค่อนข้างจะจริงจังในการจับเวลาได้ระดับหนึ่งเลย ส่วนการใช้งานเม็ดมะยมในการจับเวลาเนี่ยหรือว่าพวก pusher เนี่ยต้องหมุนออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าแน่นอนนาฬิกากันน้ำระดับ 300 เมตรเนี่ยไม่สามารถปล่อยปุ่มให้แบบมันลอยๆได้นะ คือต้องแบบมีการคลายออกมาแบบนี้เพื่อเป็นการ screw down crown ตัวที่แบบมันเป็น pusher ในการกดจับเวลาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ปกติมากนะครับสำหรับนาฬิกาจับเวลาที่กันน้ำได้ลึกๆ มันต้องมีระบบแบบนี้ก็อยู่แล้วนะครับ กดที่ขวาบนแบบนี้ปั๊บเนี่ยตัวเข็มก็จะจับเวลา แต่ว่าการจับเนี่ยมันจะกระดิกทีละ1วิแบบนี้นะ มันจะไม่ใช่เครื่องแบบ Mecha Quartz ที่เข็มวิมันจะเนียนๆนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนิดนึง แต่ว่าเชื่อว่าไม่ค่อยมีคนได้ใช้งานพวกนี้บ่อยอยู่แล้วนะ ก็น่าจะเน้นแค่ดูเวลาหรือว่าใช้งานแบบสวมใส่เท่ๆทั่วๆไปมากกว่านะครับ แต่ว่าโอเค ถ้าเกิดตั้งใจจะจับเวลาจริงๆ ก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่าแน่นอนก็ต้องมาคอยกดปุ่มอย่างเงี้ยนะครับ แบบคอยมาคลายตัว crown นะครับ แล้วก็หมุนเข้าหมุนออกอยู่เรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้เป็นในการจับเวลาที่แบบกดเล่นได้แบบสะดวกอ่ะ ก็ต้องมาหมุนเข้าหมุนออกประมาณนี้ ซึ่งพอใช้งานเสร็จเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะหมุนกลับเข้าไปให้มันยึดติดแบบนี้นะครับไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นอ่ะไอ้สเปคการกันน้ำที่พูดไปเมื่อกี้300 เมตรอ่ะมันไม่ได้แล้วนะคือมันจะได้ตอนที่เราหมุนเกลียวเข้าไปแบบแน่นๆเท่านั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคใช้งานจริงนี่สบายมากนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งานอยู่ละส่วนตัวรวมมีมาให้เข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็ marker ก็ค่อนข้างสว่างเลยนะครับค่อนข้างจะดูเวลาที่มืดได้สบายๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเนี่ยก็คือตัวขอบ bezel เพื่อนๆขอบ bezel เป็นกระจกซึ่งผมเนี่ยแพ้ทางนาฬิกาดำน้ำที่ขอบกระจกมากๆเลยอ่ะคือมันจะมีความเงาความแวววาวที่มันดูแตกต่างกับพวกเซรามิกอ่ะซึ่งโอเคมันอาจจะไม่ทนเท่าเซรามิกนะอย่างเซรามิกเนี่ยมันกันรอยได้ดีกว่ามากๆนะครับคือคนละเรื่องเลยแต่ผมชอบมิติที่แบบมันมีตัวเลขจมเข้าไปอ่ะแล้วก็เวลามองอ่ะมันเหมือนแบบมี layer ใสๆมาเคลือบตัวขอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมชอบอันนี้มากกว่านะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเสริมให้นาฬิกามันมีความแวววาวแล้วก็มันดูเข้ากับหน้าตานาฬิกาโดยภาพรวมด้วยส่วนตัวกระจกเป็น sapphire crystal แล้วก็มีความแบบเรียบๆเลยนะครับไม่ได้ยกโดมอะไรขึ้นมาซึ่งผมว่าดีนะเพราะไม่งั้นมันจะหนาเกินนะครับอันนี้กำลังดีเลยส่วนตัวเคสก็จะเป็น stainless steel แล้วก็เคลือบ rose gold มานะครับริ้ว texture การขัดเนี่ยค่อนข้างจะเนี้ยบระดับหนึ่งนะแต่ว่าพวกสันพวกอะไรอย่างเงี้ยจะมาแบบเป็นแนวสันที่ลูบแล้วแบบไม่ได้บาดมือก็ถือว่าคมกำลังดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้คมกริบเป็นสันเป็นเส้นเห็นชัดขนาดนั้นนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นการขัดเงาก็ค่อนข้างจะเงาเลยนะครับสะท้อนแสงเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นนิ้วผมนี่แบบโอ้โหยังกระจกนะครับคือทำมาดีนะวัสดุค่อนข้างจะสอบผ่านสบายๆส่วนฝาหลังปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็รอบๆมีสเปคบอกไว้คร่าวๆนะครับก็เล่าให้ฟังหมดละเมื่อกี้นะครับมีโลโก้ Seastar สีทองมาตรงนี้ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดออกมาเนี่ยประมาณ 37 ปลายๆนะครับก็ตีว่า 38 ตามสเปคเขานะความหนาเนี่ยอาจจะเยอะสักหน่อยนะครับ 13.1 มิลแต่ก็ถือว่าไม่ได้ใส่ยากนะคือมันเป็นเครื่อง chronograph และดำน้ำลึกอ่ะมันก็จะหนาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมเข้าใจได้ส่วน lug to lug เนี่ยใส่ง่ายมาก 43.6 มิลเท่านั้นส่วนน้ำหนักนะครับอันนี้เบาสบายแน่นอนเพราะว่าเป็นสายยางนะครับอยู่ที่ประมาณ 78 ปลายๆเท่านั้นโดยตัวสายเนี่ยโหผมชอบมากเลยเพราะว่าสีมันสวยมากอ่ะคือสีมันเข้ากับตัวขอบ bezel เข้ากับหน้าปัดมากแล้วก็อย่างเงี้ยเวลาหน้าปัดเนี่ยมันเจอแสงเต็มๆอ่ะมันก็จะมีความสว่างขึ้นมาแล้วก็ match กับสายมากเลยนะครับมีโลโก้มาให้2ด้านแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นลายตัว T ที่เป็นโลโก้ Tissot เนี่ยเรียงกันไปแบบนี้นะซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วยในการระบายน้ำได้ดีมากนะครับก็อาจจะมีคราบเหงื่อคราบขี้ไคลทั้งหลายเนี่ยเกาะง่ายหน่อยก็อาจจะหมั่นเอาแบบพวกแปรงสีฟันมาขัดหน่อยนะครับแต่ว่าในการใส่ใช้งานเนี่ยพวกเนี้ยมันจะทำให้แบบเกิด air flow ในการใส่แล้วก็รู้สึกสบายมากนะครับอันนี้ชอบมากเลยแล้วก็ buckle เนี่ยเป็นสี rose gold มาแบบนี้ด้วยนะครับก็ล้อกับตัวเคสเลยภาพรวมตัวสายเนี่ยแบบ ดีอ่ะคือพอมันมีโลโก้ Tissot แล้วแบบผมรู้สึกมันเท่อะอย่างเงี้ยมองปั๊บแล้วแบบ มันมีโลโก้นำสายตาตัวสายด้วยแบบเจ๋งเลยนะครับอันนี้ชอบมากเลยหลายๆคนน่าจะชอบเหมือนกันนะครับมีโลโก้มันดูสปอร์ตขึ้นมากๆส่วนขนาดสายผมว่าก็ทำมาดีมากนะ คือมันเป็นนาฬิกา 38 มิลน่ะ ดังนั้นก็ผมอะใส่แค่รูตรงกลางๆเนี่ยเหลืออีก 3 รูนะครับ ซึ่งเขาเหมือนตั้งใจทำมาให้กับผู้หญิงหรือว่าคนข้อมือเล็กโดยเฉพาะเลยอะดังนั้นเวลาสวมใส่ปั๊บเนี่ยมันจะเป็น feeling ที่ไม่ค่อยพบเจอบนนาฬิกาทั่วไปที่ผมใส่เลย คือปกติถ้าเกิดผมใส่นาฬิกาพวก chronograph 38 มิลน่ะสายยังไงก็จะแบบเหลือเยอะหน่อยนะครับ อาจจะมาอยู่แถวๆเนี้ยนะครับรัดเข้าไปแบบไปปลายเลย แต่อันเนี้ยเหลือ 3 รูนะครับ หรือถ้าเกิดใส่แน่นๆหน่อยก็เหลือ 2 รู ซึ่งแบบโหเหลือเฟือมากๆ แล้วก็สายฝั่งนี้เนี่ยมีที่ล็อกสายให้ด้วยนะ อย่างเงี้ยเป็นปลายนะครับจิ้มเข้าไปในรูด้วย ซึ่งก็ perfect เลยนะครับเรือนนี้คนข้อมือเล็กนี่happy แน่นอน อยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับ ออกมาประมาณนี้เลยเพื่อนๆ โอ้โห เนี่ย sizing perfect มาก 38 มิล chronograph แล้วก็ความหนาเมื่อกี้นะ 13 มิลกว่าๆใส่จริงไม่รู้สึกขนาดนั้นนะ เพราะว่าด้วยความเป็นสายยางด้วย แล้วก็ขา lug เขาอะสั้นๆ แล้วก็มีความแบบเป็นจะงอยจะงอยลงมา ดังนั้นตรงนี้ไม่มีช่องว่างเลยนะ เอานิ้วสอดไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีมากถ้าเกิดเทียบกับความหนาที่วัดได้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็สีเนี่ย look มันแบบดูเด่นมากอะคือมันเป็นสีที่ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับ สีฟ้าๆออกแนวแบบ turquoise แล้วก็มากับสี rose gold ซึ่งตอนแรกอะผมเห็นเรือนนี้เปิดตัวมานะ มันมีให้เลือกหลายสีมากเลย มีทั้งตัวสีดำนะครับ ซึ่งแบบสีดำมันก็ดู safe แล้วก็ตอนแรกอะจะเล็งเอาสีขาวละ เพราะสีขาวอะมันดูลูกคุณหนูมากเลย แต่ว่าสีขาวอะตัวหน้าปัดอะมันเข้มนิดนึง ซึ่งเดี๋ยวมีรีวิวให้ดูนะครับ สีขาวมันจะแบบตอนแรกจะโดนจะโดนแล้ว แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยมาเจอสีเนี่ย ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นสีโปรโมทหลักของเขาด้วยนะ คือของจริงนี่คนละเรื่องเลยนะ แบบดูดีกว่ามากๆอะ แล้วก็ดูใส่ใช้งานแล้วมันสนุกอะ เป็นนาฬิกาที่เนี่ยพอแต่งตัวเสื้อยืดกางเกงยีนอย่างเงี้ยผมว่าก็เข้ากันได้ไม่ยากเลยนะครับ คือมันจะ match กับสีฟ้าของกางเกงยีนแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าน่าจะเป็น everyday watch ได้ไม่ยากมากนะครับ โอเค สีอาจจะดูโดดๆไปหน่อยนะครับ มีสีทองด้วยแต่ว่าพอมันเป็นทองแล้วก็สีแบบสบายๆอย่างเงี้ยสี turquoise ฟ้าๆมันก็ดูสบายตาดีนะ ไม่ได้ดูทองแบบทองเกินไปจนใส่แล้วจะเขินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทองที่แบบเหมือนมีดีไซน์ match กับสีได้ดีอะไรประมาณนั้นน่ะดังนั้นก็เรียกว่าเป็น everyday watch ได้สบายๆเรือนนึงแหละนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ความสุภาพมากๆ หรือว่าความเรียบร้อยมากๆ ผมว่ายังไงก็ต้องไปสีดำล้วนนะ อันนั้นก็ยังไงก็ดูแบบ safe สุด คือใส่ยาวๆอ่ะ ถ้าเกิดแบบอยากได้นาฬิกาที่ match กับทุกชุดได้จริงๆอ่ะผมก็จะเชียร์สีดำแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มันสนุกขึ้นมาหน่อย แล้วก็อยากให้แบบมันเป็นนาฬิกาที่มันดูเด่นหน่อย แล้วก็คนเห็นแล้วเฮ้ยยี่ห้ออะไรเรือนอะไรรุ่นไหนไม่เคยพบไม่เคยเจอสีไม่ค่อยได้เจอในตลาดเลยอ่ะอันเนี้ยจะเป็นคำตอบละเพราะว่าสีคู่สีของเขาเนี่ยมันก็เด่นจริงอ่ะแล้วก็เป็นคู่สีที่ผมว่าไม่ค่อยซ้ำหรือว่าไม่ค่อยเหมือนใครในตลาดเลยนะครับยังไงก็ลองตัดสินใจเลือกสีกันได้นะก็แนะนำว่าไปดูตัวจริงก่อนเพราะว่าตัวจริงกับในรูป 3D ต่างกันเยอะพอสมควรนะคืออย่างน้อยๆเนี่ยตัวหน้าปัดที่มัน metallic เนี่ยมันเปลี่ยนสีแบบค่อนข้างจะเยอะอะถ้าเกิดโดนแสงในมุมต่างๆดังนั้นก็เลยจะเชียร์ว่าไปดูตัวจริงก่อนเพื่อความชัวร์นะครับส่วนราคาเรือนนี้ราคาป้าย 21,000นะครับก็ซื้อจริงประมาณหมื่นปลายๆนะหลังจากหักส่วนลดนิดหน่อยแล้วประมาณนี้นะครับถือว่าราคากำลังโอเคหมื่นปลายๆได้คุณภาพประมาณนี้คู่สีประมาณนี้สเปคกันน้ำระดับนี้ก็สบายมากนะครับไปซื้อกันได้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ